โดยผู้นำนาโต้ก็เตรียมที่จะหารือแนวทางให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปนะคะ และหนึ่งในเรื่องที่คาดว่าจะหารือกันก็คือเรื่องการส่งคลัสเตอร์บอมบ์หรือว่าระเบิดปรายไปให้การสนับสนุนต่อยูเครน แต่ก็มีเสียงเตือนออกมาแล้วนะคะ จากผู้นำกัมพูชา นายกรัฐมนตรีฮุนเซนระบุว่าขอให้คิดให้ดีๆนะ เพราะว่ากัมพูชาเองก็เผชิญกับประสบการณ์ตรงในช่วงของสงครามเวียดนามด้วยค่ะติดตามจากรายงานของคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
ภาพการซ้อมรบของกองทัพสหรัฐแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคลัสเตอร์บอมบ์หรือระเบิดลูกปลายที่สามารถทิ้งจากอากาศยานหรือยิงจากพื้นดิน เมื่อใกล้เป้าหมาย หัวรบจะปล่อยลูกระเบิดย่อยออกมา รัศมีทำลายล้างเป็นวงกว้าง ปลายสัปดาห์ที่แล้ว สหรัฐแถลงเตรียมส่งคลัสเตอร์บอมบ์ให้กับยูเครน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแพ็กเกจให้ความช่วยเหลือทางการทหารมูลค่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
We've run out of ammunition.
เหตุผลที่สหรัฐจะส่งคลัสเตอร์บอมบ์ให้กับยูเครน เพราะเครื่องกระสุนของยูเครนกำลังจะหมดลง และคลัสเตอร์บอมบ์มีศักยภาพในการปฏิบัติการโต้กลับ ทั้งรัสเซียและยูเครนมีการใช้คลัสเตอร์บอมบ์ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามรัสเซียยูเครน ทั้งสองประเทศรวมทั้งสหรัฐไม่ได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวง ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก ให้คำมั่นสัญญาตามเป้าหมายห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามโอน และห้ามสะสมระเบิดพวง และ สองในสามของชาติสมาชิกนาโต้ร่วมลงนามในอนุสัญญา ทำให้ได้เห็นท่าทีไม่ค่อยสบายใจจากผู้นำชาติสมาชิกนาโต้และพันธมิตรของสหรัฐ อย่างสหราชอาณาจักร เยอรมนีและแคนาดา
Regierung zur Befreiung des eigenen Territoriums.
อีกหนึ่งท่าทีที่ถูกจับตา คือการออกมาทวิตข้อความของฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ว่านี่เป็นอันตรายต่อชาวยูเครนอย่างมาก และจะยืดเยื้อเป็นสิบหรือร้อยปี หากมีการใช้คลัสเตอร์บอมบ์ในยูเครน พร้อมยกประสบการณ์ที่เจ็บปวดของกัมพูชา จากคลัสเตอร์บอมบ์ที่สหรัฐใช้ในช่วงสงครามเวียดนาม ด้วยลักษณะของคลัสเตอร์บอมบ์ที่ไม่ใช่ทุกลูกจะระเบิดทันทีเมื่อถึงเป้าหมาย อัตราการไม่ระเบิดหรือ dud rate จะแตกต่างกันออกไป ส่วนที่ไม่ทำงานก็กลายเป็นระเบิดเวลาที่จะระเบิดเมื่อคนหรือสัตว์ไปเหยียบ ในช่วงสงครามเวียดนาม คลัสเตอร์บอมบ์หลายล้านลูกถูกทิ้งบริเวณลาวและกัมพูชา มุ่งเป้าทำลายฐานทัพของคอมมิวนิสต์ ไปจนถึงสงครามกลางเมืองกัมพูชา ที่ยุติลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงมีทุ่นระเบิดมากที่สุดในโลก เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จากยูเครนก็เดินทางไปกัมพูชา เพื่อเรียนรู้การเก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่ลาวมีการประเมินว่าระเบิดกว่า ยี่สิบ ล้านลูก ถูกทิ้งในช่วงสงครามเวียดนาม ในจำนวนนี้รวมทั้งคลัสเตอร์บอมบ์ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูก จำนวนมากยังคงรอเวลาระเบิด ในปีสองพันสิบ
Despite that, since that time, uh, there's
หก บารักโอบามา เป็นประธานาธิบดี
development issues, on nutrition issues, on
สหรัฐคนแรกที่อยู่ในตำแหน่ง
our ability to
ที่เดินทางไปเยือนลาว
engage Laos.
ระบุว่าเป็นพันธสัญญาของสหรัฐ ที่จะต้องช่วยรักษาแผลของลาว
And that's why, as president, I've dramatically increased our funding to help remove these unexploded bombs. As a result, Laos is clearing more bombs, fewer Laotians are being hurt or killed, and together we are saving lives.
นอกจากสงครามเวียดนาม ได้เห็นการใช้คลัสเตอร์บอมบ์ในหลายครั้ง ทั้งสงครามโซเวียตอัฟกัน สงครามในอิรัก ลิเบีย และซีเรีย ขณะที่เพนตากอน
All right, good afternoon, everyone, and welcome to
อ้างว่า คลัสเตอร์บอมบ์ที่สหรัฐจะส่งให้กับ ยูเครน
NATO leaders will uh, convene in Vilnius at a
มีอัตราการไม่ระเบิดหรือ dud rate ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ของรัสเซียอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และย้ำว่าได้รับการยืนยันจากยูเครน ว่าจะลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อพลเรือน ไบเดนยอมรับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก ชลัญธร โยธาสมุทร ไทย พี บี เอส รายงาน